สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดโควิด มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีวิตามินซี B3 B5 และ B6 แคลอรี่ต่ำเพียง 30 กิโลแคลอรี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะ
ครับ
มาพบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่าย 3จนถึง4โมงเย็น1ชั่วโมงเต็มๆคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับของรายการนะคะก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูพระพลาดไม่ได้เพราะว่ารายการนี้ได้ให้ความรู้มากๆนะอาจารย์
อืม ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
อา
วันนี้นะคะก็มีไฮไลท์สำคัญด้วย
ใช่ เดี๋ยวเบรก 2
นะในช่วงเบรกที่2เบรกที่3มีบุคคลสำคัญมาอีกหนึ่งท่านนะคะเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็
ใช่ครับ อา ครับ
มีการโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของพระที่วางอยู่ด้านหน้านี้สวยมากๆนะ
ใช่ ใช่ วัตถุมงคลที่เห็นเนี่ยด้านหน้าเนี่ย อันนี้เป็นวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนจงบุญเติมนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน
โอ้โห นะ
นะครับพร้อมกับพิธีกรรับเชิญ
คะ พิธีกรรับเชิญด้วย
ใช่
นะคะเป็นแขกรับเชิญดีกว่าค่ะ
นะครับ นะ
นะแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูแลสุขภาพกันก่อนเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะสุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งนะคะในการทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่นะคะเพราะว่าตอนนี้โควิด
ครับ ครับ
-19 ไม่ได้หายไปไหนค่ะยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะตอนนี้เนี่ยทางบริษัท TPI นั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดโควิดค่ะคือแปรงตังมาริโลสบู่เหลวอาบน้ำ PS 5.5 และสบู่เหลวล้างมือเพื่อทำความสะอาดร่างกายช่วยทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงคืนความสมดุลความชุ่มชื่นของผิวสู่ผิวสวยเปล่งปลั่งไม่ระคายเคืองผิวหนังแปรงตังมาริโลสบู่เหลวอาบน้ำและสบู่เหลวล้างมือยังมีเลือกถึง5กลิ่นนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทาง call center 0819359681 0856608565 เว็บไซต์ tpipoline.com Facebook TPI Poline Line Official @tpipl ตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศร้าน TPI New Normal ปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา ร้าน TPI รักสุขภาพและเรายังมีช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติมนะคะที่ Lazada Shopee Foodland Villa Market ตั้งหัวเสง Gourmet Market สาขา The Emporium M Quartier สยามพารากอนและสาขาอื่นๆ Tops Supermarket ริมปิง Supermarket ร้านขายยาหมีวินจากนครราชสีมาร้านคลีนช็อปและร้านซันปังปั๊ม PTT Life Station ถนนวิภาวดีตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยังมีหนึ่งช่องทางด้วยนะคะในการสั่งซื้อสินค้า TPI ง่ายๆค่ะแค่เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TPI Market สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS คุณก็สามารถช็อปได้ทุกที่ทุกเวลาที่เดียวจบมีครบทุกสินค้า TPI นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ในช่วงที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสต่างๆคุณจะต้องหาซื้อมาเพื่อดูแลสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักทำให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าในการดำเนินชีวิตของคุณในทุกวันเนี่ยจะปราศจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคด้วยนะคะโอ้อาจารย์วันนี้เนี่ย
อืม ครับ ใช่ ครับผม อืม
ตอนนี้เรามีไลฟ์แล้วก็ช่วยกดแชร์หน่อยนะกดไลค์กดแชร์หน่อย
ไลฟ์สดไลฟ์หรือยัง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
นะคะในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ผ่านทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะยอดผู้ติดตามเนี่ยจะสามารถทำให้อาจารย์รันเนี่ยก็ไลฟ์ได้ก่อนเข้ารายการ
ไลฟ์สดใน TikTok ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ไลฟ์ได้ นะคะแล้วก็ยังสามารถดูได้นะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิผ่านทางเว็บไซต์ www.suvarnabhumi.tv ค่ะไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ถ้าหากว่าใครจะเบนเข็มชีวิตของตัวเองมาดูพระเป็นเซียนพระเหมือนอาจารย์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ มาเป็นเซียน อา ได้ทุกอย่างครับสมัยนี้มันง่ายเทคโนโลยีมันเยอะนะครับตัวช่วยมีเยอะนะครับทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ย
นะ ใช่ ค่ะ
เป็นพระเร็วขึ้นอา
เป็นเซียนเร็วขึ้นเป็นเซียนพระเร็วขึ้น
ใช่เป็น เซี ยนพระได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเราเนี่ย
นะคะ
ในยุคในอดีตเนี่ยเราต้องอาศัยหนังสือ
ค่ะ
อาศัยหนังสืออย่างเดียวแล้วก็ ใช้วิธีการเดินทางอย่างเดียว
ค่ะ
นะหากอยากจะเป็นพระจังหวัดนี้ก็ต้องเดินทางไปจังหวัดนี้ไปเล่นแร่แปรธาตุกันแลกกันมั่งซื้อขายกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลย
ใช่ประสบการณ์ล้วนๆแต่สมัยนี้ไม่ใช่สมัยนี้มัน เจอากูพึ่งอากูอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> เปิดแป๊บเดียวคือรู้เรื่องเลยนะคะ
เปิดแป๊บเดียวอากูบอกหมดเลยนะครับอืม
ค่ะนะก็ยังสามารถที่จะส่งข้อความมาพูดคุยอาจารย์ได้ด้วยนะคะผ่านทาง
ครับ
LINE ID ของอาจารย์
ใช่ครับผม
RUN6969 นะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะอาจารย์
082-598-2355แล้วก็ 089-222-5422
ติดต่อพูดคุยกันสอบถามเกี่ยวเรื่องของพระเครื่องอาจารย์จะบอกได้ชัดเจนมากนะคะหรือว่าจะมา
ครับ อืม
recheck กับอาจารย์อีกสักรอบหนึ่งนะ recheck กับอาจารย์ไปแล้วจะไปกับอาจารย์ท่านอื่นอีกก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับได้ไม่เป็นไรนะครับ
นะคะ นะคะอย่างที่อาจารย์วางอยู่เนี่ยเดี๋ยวช่วงเบรกหน้าจะมีแขกรับเชิญคนสำคัญ
อืม เดี๋ยวมีแขกรับเชิญมาอธิบายให้ฟังนะครับ
นะคะอธิบายทีละกล่องเลย
ครับ
นะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะแล้วก็มีการจัดสร้างแบบไหนอย่างไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงต่อก่อนที่จะอดใจรอเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยนะแขกรับเชิญรออยู่แล้วบอกดีไหมคะว่าเป็นใคร
อ่ะวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับใครครับคุณนอย
อ้าวรับเชิญมาเรานี่แบบพอมาเห็นแล้วตกใจเลยปลื้มใจมากที่ได้มาวันนี้นะ
อืม ก็เขาชมมาเลย
อาจารย์รัก
เขาชมว่าออยสวยเดี๋ยวออยเลยชอบใจแม
อาจารย์รักศรีเกต
่ ใช่
นะคะอาจารย์ชื่อดังนะทุกคนต้องรู้จักดีนะคะนอกเหนือวงการพระด้วยแล้วก็ในคนในวงการพระเนี่ยรู้จักอาจารย์รักเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเบรกหน้าเนี่ยสำคัญอย่าหนีไปไหนนะ
ครับผม ครับ อืม ใช่ ครับใช่เพราะเรามีวัตถุมงคลมาสอนด้วยนั่นก็คือ
อย่าหนีไปไหนนะ
พุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือน
พระพุทโธน้อยเหรอคะ
พิมพ์จัมโบ้นะครับ อืม
แหมน่าสนใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าแขกรับเชิญของเราอาจารย์รักศรีเกตรออยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ
ครับผม